สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง BADIYEE นะครับ วันเนี้ยผมไปทำงานมา แล้วก็มันจะมีเรื่องตอนเย็นนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังช่วงตอนที่ผมไปซื้อกับข้าวนะครับ ไปซื้อกับข้าว ก็ ตอนที่ผมไปซื้อกับข้าวเนี่ย ผมจะไปร้านประจำร้านประจำที่ผมเคยซื้อทุกวันอยู่แล้ว และร้านค้าร้านนั้นน่ะจะมีลูกค้าเยอะมาก มีลูกค้าเยอะเลยแหละ แล้วก็ มีลูกค้าคนหนึ่ง เป็นผู้หญิง ผมบอกได้เลยว่าหน้าตาดีมาก หน้าตาดี หุ่นดี โหบอกได้เลยว่าคำเดียวว่าสุดจัด โอเค คงเข้าใจนะครับ ไอ้คำว่าสุดจัด ประมาณนั้น คือว่าทีเด็ด แล้วก็ โหวันนี้หัวจะยุ่งๆหน่อย เหมือนจะหล่อนะ เหมือนจะหล่อ เหมือนจะหล่อ หลายๆคนก็ชอบมองว่าผมเป็นโน้ตอุดมว่ะ ทุกคนลองมองดิหน้าว่าเหมือนโน้ตอุดมไหมดูจมูกดิ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ว่าหน้าเหมือนโน้ตอุดมปะ ผมก็สงสัยเหมือนกัน โอเค กลับมาเข้าเรื่องก่อน ไปซื้อกับข้าววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ตอนที่ผมไปซื้อกับข้าวนะ ผมเลิกงานมา ผมไปซื้อกับข้าว มันเป็นจังหวะที่เหมาะ แล้วก็เหมาะมาก เดินเข้าไปที่ตลาด เดินไปปั๊บ ผมไปซื้อกับข้าว ร้านเดิม ไปซื้อวันนี้ อันนี้เดือนกันยา วันที่เท่าไหร่ วันที่21หรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้นะ21 22อะไรเนี่ยแหละ ซื้อกับข้าว ก็จะเป็น กะเพราปลาหมึก แล้วก็ นี่ก็จะเป็นผัดพริกแกงหมูป่านะ ลองชิมก่อน อร่อย เจ้านี้อร่อยมาก อยู่หนองแซงสระบุรี โคตรอร่อยอ่ะ ลองปลาหมึกเลย ให้ดู เอาเป็นปลาหมึกแล้วกันนะ ปลาหมึกขอเป็น กระดูกอ่อนดีกว่า จุ่ม น้ำนองๆนะ คลุกก่อน เอาน้ำนองๆ ดูดิ ร้านนี้อร่อย ตอนที่ผมไปซื้อกับข้าวเนี่ยพวกเนี้ย มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าร้าน หน้าตาดีตัวเล็ก พนักงานโรงงาน ของผมขอไม่เอ่ยชื่อดีกว่า และตอนเนี้ย ผมก็เดินเข้าไปในร้าน เดินไปยืนหน้าร้าน ก็ไปยืนกอดอกเนาะ เจอผู้หญิงสวยผมก็ต้องแบบ ประมาณเนี้ยผมก็ยืนประมาณเนี้ย ยืนทำหน้าเงี้ย คุณว่าผมคนสตรีนะ มาดเขาเรียกมาดไว้ก่อน โอเค แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตอนแรกยืนอยู่ข้างหน้าผมนะ แต่ผมยืนอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเดินเข้าไปปั๊บผมยืนปั๊บผู้หญิงคนเนี้ยยืนอยู่ข้างหน้าผมอยู่แล้วยืนอยู่ข้างหน้าผมอยู่แล้ว อ่ะแล้วผมเหมือนผมเดินเข้าไปใกล้เขาเนาะ เดินเข้าไปใกล้เพราะผมที่จะไปดูกับข้าวว่ามันมีอะไรกินบ้าง แล้วเนี่ยผู้หญิงคนนั้นถอยหลังออก ปั๊บ แล้วก็มายืนข้างหลังผม ใช่ไหม เพื่อที่จะเหมือนจะแบบ รอผมสั่งก่อนก็ได้เพราะว่าผมรีบผมเป็นคนรีบอยู่แล้วเวลาผมไปตลาดผมรีบเพราะผมกลัวโควิด ผมก็เลยรีบนิดนึงรีบ ส่วนมากจะแบบ ไปขานู่นนี่นั่นนี่นั่นอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกลับมาดึงกลับมา แล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นได้ไปยืนข้างหลังผม แม่ค้าก็ตักกับข้าวให้คนอื่นอยู่นะตักกับข้าวให้ลูกค้าคนโน้นคนนี้คนที่มาก่อนนะก่อนเรานะ ตอนนั้นอ่ะหน้าร้านอ่ะมีอยู่ประมาณ 5-6 คนได้มั้ยน่าจะประมาณ 5-6 คน รวมผู้หญิงคนนั้นด้วยรวมผมด้วยประมาณ 5-6 คนเขาก็กำลังตักอยู่เป็นเวลาที่ไวมากแล้วก็ ผู้หญิงคนนั้น ได้ยืนอยู่ข้างหลังผม คุณเคยรู้สึกไหมว่า ถ้ามีคน จ้องมองเรา คุณจะรู้สึกว่าเหมือนจะมี ถ้ามีคนมองเราเราจะรู้สึกว่ามีคนมองนะ ถ้าต่อให้เราหันหลังใช่ไหม มันจะรู้สึกเหมือนเราไม่สบายใจถูกป่ะ หลายคนอาจจะเป็นเหมือนผมหรือว่าหลายคนก็อาจจะไม่เป็นเหมือนผม แต่ผมคนหนึ่งเป็น หรือระแวงไม่รู้วันนี้ไม่รู้โดนตัวไหนเหมือนกัน เป็นหรือระแวงไม่รู้แต่ความรู้สึกผมบอกว่าผมเป็น ถ้ามีคนจ้องมอง มีคนจ้องมองหรือว่ามีคน อะไรประมาณเนี้ยผมจะรู้สึกนะเหมือนคนมีเซนส์ ว่าผมไม่รู้นะผมเกิดวันที่7ด้วยนะ7เกิดวันที่7มันเป็นเลขแห่งความตายหรือเปล่าไม่รู้นะโอเค กลับเข้ามาดึง โอเค แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ได้มายืนข้างหลังผมปั๊บ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นมองผมอยู่ มอง คือมองด้วย เหมือนมีเลสไนอ่ะเหมือนแบบมองเพื่อต้องการอะไรสักอย่าง ผมรู้สึกนะ รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ซื้อของนะไม่สั่งของนะแต่ยืนอยู่หน้าร้านมองเรา ถ้าเป็นคุณผู้ชายทุกคนนะที่ดูอยู่นะ คุณรู้สึกไง ผมคนหนึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แม่งต้องแบบ อะไรกับกูแน่เลยแล้วเผอิญ เนี่ยดูหน้าเด้อเผอิญหน้าตาเราดีด้วย ดูดิหน้าตาเราดีอ่ะหล่อจัด ดูหน้าเลย หล่อไหม พอได้นะ ก็ได้อ่ะ ซ้าย ก็ได้ ขวา ก็โดนอ่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ นี่ ผู้หญิงคนนั้นยืนมองผม จนลูกค้าทุกคนน่ะ ตักกับข้าว เวลาตักกับข้าวเนี่ยไม่ได้ว่าใช้เวลาแค่ ตักปั๊บ ไปตักปั๊บไปนะ ร้านเนี้ย ไม่เคยตักกับข้าวใส่ถุงก่อน กับข้าวจะอุ่นตลอด ใช่ไหมจะเป็นถาดนะประมาณ10ถาดร้านนี้จะมี10ถาด และทุกถาดเขาจะอุ่นตลอด เขาจะตักให้ใหม่ทุกรอบทุกคนจะไม่ตักค้างใส่ถุง ร้านนี้ แล้วก็ ใกล้ถึงคือใกล้ถึง คนสุดท้าย ผมยังรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงไม่สั่งของสักที ไม่สั่งของแต่ยืนอยู่ข้างหลังผม แล้วก็มองผม ผมหันไปมองด้วยนะ ผมหันไปมองแบบช้าๆแบบมาดหมาคิดว่าเขาชอบเราแบบประมาณเนี้ย แล้วก็ยิ้มให้เขา แต่ผมใส่แมสเขาคงไม่เห็นรอยยิ้มหรอกฝันไปเถอะ แล้วเขาก็ทำสายตาหวานๆให้ โอเค แล้วเขาก็เดินไป เดินไป เดิน จากแถวเดิมนั่นแหละมันเป็นแถวเดิมส่วนมากตลาดนัดจะเป็นหลายๆแถวหลายล็อกใช่ไหมทุกคนต้องเคยเดินตลาดนัดอยู่แล้ว จะเป็นล็อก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 ใช่ไหมสมมติผมอยู่ล็อกนี้ เขาก็จะเดินลงไป โอเคผมก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วเขาก็เดินกลับมา มายืนมองผม ผมว่าใช่แล้ว จริง ผมมองว่าโหผู้หญิงคนนี้ต้องมีอะไรกับกูแน่เลยต้องชอบกูแน่เลยวะไอ้เหี้ย แต่เราอ่ะเป็นคน มีแฟนอยู่แล้ว เราเป็นคนรักแฟนมาก จริง เราเป็นคนรักแฟนมาก แล้วก็เพราะเราก็ไม่ได้สนใจเราก็แค่ดึงหน้าแล้วมาดหมาต่อไป หน้ากูนี่โคตรหน้ามาดหมามากอะจริงๆ เหมือนดูดีอะครับ ผู้หญิงคนนั้นมายืนต่อยืนข้างหลังผมอีกแต่ไม่ซื้อกับข้าว ไม่สั่งกับข้าวยืนข้างหลังผม ผมก็เลย สงสัยแล้วก็หันกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง หันกลับไป เขาก็ยัง ส่งสายตาให้ผมแบบนี้ ประมาณนี้ส่งสายตาให้ผมประมาณนี้ แล้วผมก็ได้กับข้าวมาถุงหนึ่งปั๊บ ผมคิดในใจนะออกจากร้านมา ผู้หญิงคนนี้เขาต้องมีอะไรกับกูแน่ๆเลย ผมก็เลยเดินแต่ว่าผมไม่ได้คิดจะอะไรกับเขานะเพราะว่าผมเป็นคนรักครอบครัว โอเค ถุงแกง ไอ้สองถุงเนี้ย ไอ้สองถุงนี้เนี่ย ถือมาแล้วก็เดินมา ให้แบงค์ร้อยไป กับข้าว สองอย่าง80 บาท โอเคนะถุงละ40ปลาหมึก40แต่ได้เยอะนะครับถือว่าคุ้มนะ80 บาทจะเหลือตังค์มาอยู่20 บาท และผมก็ส่วนมากถ้าผมได้ตังค์คืนมาผมจะยัดใส่กระเป๋ากางเกง ปั๊บยัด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 แล้วผมเอากางเกงให้ดู มา และนี่ก็จะเป็นกางเกงที่ผมใส่นะครับ ที่ผมใส่ ผมไม่ได้เป็นคนสกปรกนะครับ แต่วันนี้มันใส่แล้วมันเลอะจริงๆมันใส่แล้วมันเลอะจริง เห็นไหม มันจะดำๆหน่อยเพราะว่าวันนี้ผมทำงานไง วันนี้ผมทำงาน แล้วก็เรื่องเอวนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ กูอ้วนไอสัตว์ ไม่ต้องด่ากู เรื่องเอวไม่ต้องไปพูดถึงกูอ้วนจำไว้กูอ้วนไอสัตว์ อ่ะพับ ผมได้ตังมา ผมชอบยัดใส่กระเป๋ากางเกงข้างหลัง เผอิญ ผมก็ได้เอาแบงค์20ที่ผมได้ตังทอนมานะซื้อกับข้าว80ได้เงินทอนมา20ยัดใส่กระเป๋าหลังเลย ช่วงจังหวะผมยัด ช่วงจังหวะผมยัดแป๊บนึง แบงค์พัน แบงค์พัน อยู่อย่างนี้ แบงค์พัน อยู่อย่างนี้ อย่างนี้เลย อยู่อย่างนี้เลยช่วงผมนะโทษที ช่วงผมช่วงจะยัดแบงค์20ลงไปจับ เรื่องราวทั้งหมด อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย ถึงว่าสิ มายืนข้างหลังกู เคี้ยแบงค์พันกูจะร่วง อันนี้ผมไม่ได้คุยเรื่องเงินนะไม่ได้คุยว่าผม มีเงินนะ เงินนี่มันเงินเถ้าแก่นะไม่ใช่เงินผมนะถ้าเงินนี้หายไป เงินตั๋วนะเป็นตั๋วงานนะครับเถ้าแก่ผมให้เงินสดทุกวันตั๋วงานถ้าเงินนี้หายไปบรรลัยมาเกิดกูแน่ อ่ะ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย กูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงมายืนข้างหลังกู เฮียหลอกให้กูดึงหน้าซะตั้งนานหลอกให้กูมาดหมาอยู่ได้ยืนแอคคิดว่าหล่อ แหมมาดใหญ่เลยนึกว่าตัวเองหล่อจัดไอ้สัสสาวชอบที่ไหนได้ไม่ใช่เลย เงิน แบงค์พัน จริงแบงค์พันใบเดียว ถึงว่าผู้หญิงคนนั้นถึงได้มองผมตลอดเวลา เรื่องราวก็มีอยู่เท่านี้นะครับวันนี้ ประสบเรื่องราววันนี้มีเท่านี้จริงๆ เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ลงรถเลยเพราะผมกลัวโควิดมากแล้วก็จะส่วนมากจะเช้าเนี่ยจะซื้อข้าวไปเลยซื้อข้าวแล้วก็ไปกินบนรถตลอดไม่เคยลงรถเลยนะไม่ค่อยได้ลงรถเลย และมีตอนเย็นเนี่ยมาเจอเรื่องเนี้ยผมก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับที่ชอบ เรื่องเล่าประจำวันของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายาม ทำทุกคลิปออกมาให้ดีนะ แล้วก็จะตั้งใจทำทุกคลิป ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิด ผมตั้งใจที่จะทำคลิปแกล้งผมชอบแกล้งผมเป็นคนชอบปั่นคนนู้นทีแกล้งคนนี้ทีอะไรเงี้ยมันเป็นนิสัย และตอนเนี้ยเรา ต้องเซฟตัวเอง และเราออกไม่ได้ คือเราก็ไม่กล้าไปแกล้งเขาเนาะเพราะเราก็ไม่รู้เรากลัวเราพลาด เราก็ไม่อยากติดโควิด เพราะว่าลูกเราก็มี ภรรยาเราก็มีแม่เราก็มีพ่อเราก็มีเราต้องดูแลแก เราก็เลยตอนนี้ก็เลยพักเรื่องแกล้งไว้ก่อนก็ผมก็จะมาเล่าเรื่องประจำวัน ก็จะมาเล่าเรื่องประจำวันให้ทุกคนฟัง มาเล่าเรื่องประจำวันให้ทุกคนฟัง ว่าวันนี้ผมเจออะไรบ้าง แล้วก็ ผมสงสัย อันนี้ผมสงสัยเองนะครับ ฝาก วอน พี่น้อง ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ที่ทำแล้วก็คนที่ดูนะครับที่ดูผมนะครับ ช่วยดูหน้าผมหน่อยดิผมสงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วเพื่อนแม่งชอบล้อผมว่าโน้ตอุดมไอ้เหี้ยไม่เข้าใจว่ะ บางทีผมก็สงสัยแม่ผมเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเพื่อนจะสงสัยผมผมสงสัยแม่ผมด้วยดูดิเดี๋ยวผมค่อยหันให้ดูช้าๆนะแล้วมาคอมเมนต์ให้ผมดูด้วย คอมเมนต์นะ อ่ะเหมือนไหม เหมือนไหม ถ้าเหมือนคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมยังจะมาเล่าเรื่องทุกวันที่ผมทำงานให้ทุกคนฟังนะครับ